สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาทำภาพ slow หรือ speed ของแอป CapCut นะครับ อันนี้นะครับเราเข้ามาพร้อมที่จะตัดต่อแล้วนะครับ ถ่ายมาธรรมดานะครับ เราลองเล่นดูนะครับ เห็นไหมครับ น้ำไหลธรรมดาตามปกติเลยนะครับ ก็คือ หนึ่ง นั่นเองนะครับ หนึ่ง เอ็กซ์ ก็คือความเร็วปกติตามที่เราถ่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเร่งความเร็วให้ภาพนี้เร็วขึ้นนะครับ เราก็ต้องมากกว่า หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้ภาพนั้น slow motion นะครับ ก็คือภาพนั้นช้าลงนะครับ เราต้องต่ำกว่า หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ ไม่ว่าเราจะทำภาพ speed หรือ slow นะครับ
อย่างแรกที่ต้องทำคือติ๊กที่วิดีโอให้เป็นขาวๆนะครับ
แล้วหลังจากนั้นเรามาที่ความเร็วตรงนี้นะครับ ก็จะมีอยู่สองแบบอีกนะครับ แบบปกติและแบบโค้งนะครับ เรามาเล่นแบบปกติก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับความเร็วเท่ากับ หนึ่ง เอ็กซ์ ก็คือความเร็วยังปกติอยู่นะครับ ถ้าเราเลื่อนมาฝั่งนี้นะครับ ก็คือเป็นภาพ slow นะครับ และเรายังสามารถจะปรับความ smooth ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ สามารถจะปรับความเร็วนะครับ และปรับคุณภาพ
ผมจะปรับคุณภาพนะครับ
นั่นก็คือเราปรับสองอย่างแล้วนะครับ ปรับเป็นช้าด้วย และก็ให้มีคุณภาพด้วยนะครับ
คือเราอาจจะไม่ปรับคุณภาพตรงนี้ก็ได้นะครับ ปรับตรงนี้อย่างเดียวก็ได้นะครับ เพราะว่าการปรับคุณภาพนะครับ ใช้เวลานานมาก
คือวิดีโอของเราไม่ได้ยาวเลยนะครับ แต่เมื่อเราตั้งปรับคุณภาพนะครับ เขาจะใช้เวลานานนะครับ ตอนนี้วิดีโอผมไม่ได้ยาวเลยนะครับ ตอนนี้ใช้เวลา สิบสอง นาทีแล้วนะครับ ยังปรับไม่เสร็จเลยนะครับ หลังจากที่เราปรับแล้วนะครับ เราลองเล่นดูนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นภาพช้าอย่างนี้นะครับ ถ้าเราปรับแบบปกติภาพก็จะช้าทั้งวิดีโอเลยนะครับ และถ้าเราไม่ต้องการนะครับ เรามา undo redo ตรงนี้นะครับ เขาก็จะให้มาเป็นความเร็ว หนึ่ง เอ็กซ์ ปกติเหมือนเดิมนะครับ และทีนี้เราไปปรับแบบอื่นอีกนะครับ ให้เราคลิกที่วิดีโอนะครับ มาที่ความเร็วนะ ตะกี้เรามาที่ปกติ ถ้าเราใช้ภาพ slow นะครับ ก็คือช้าลง ก็คือต้องต่ำกว่า หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ แต่ถ้าเกิดให้ภาพเร็วขึ้นก็ต้องมากกว่า หนึ่ง เอ็กซ์ และต่อไปเรามาปรับแบบโค้งนะครับ แบบโค้งก็คือสามารถที่จะเร็วบ้างและก็ช้าบ้างนะครับ
มีทั้งแบบอัตโนมัตินะครับ ที่เขาตั้งไว้ให้อยู่แล้วนะครับ เหล่านี้นะครับ
และเราสามารถจะกำหนดเองได้ด้วยนะครับ
ถึงแม้ว่าเป็นแบบอัตโนมัตินะครับ แต่เราก็แก้ไขได้
สมมุติว่าผมจะเลือกแบบนี้นะครับ
เราก็เล่นวิดีโอดูนะครับว่าเราชอบหรือไม่
เห็นไหมครับ บางช่วงเร็ว บางช่วงช้าใช่ไหมครับ ถึงแม้ว่าเราจะเลือกแบบภาพประติดนะครับ เราสามารถที่จะมาแก้ได้ด้วยนะครับ อันนี้คือเม็ดบีดของเรานะครับ เป็นเม็ดเม็ดเม็ดนะครับ ที่เขาตั้งมาให้ก็คือต่ำกว่า หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ เห็นไหมครับ ต่ำกว่า หนึ่ง เอ็กซ์ ก็คือ slow นิดนึง แล้วทีนี้ก็เร็ว แล้วก็ลอง slow มากๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตามนี้ แต่ถึงแม้ว่าเขาจะตั้งอัตโนมัติ เราสามารถที่เลื่อนได้นะครับ เห็นไหมครับ
เราใส่เม็ดบีดได้นะครับ โดยการเลื่อนเส้นขาวๆไปไว้ที่จุดที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ใส่เม็ดบีดไป
เราก็บวกเม็ดบีดไปนะครับ แล้วก็เราก็เลื่อนเม็ดบีดลงมานะครับ เพื่อให้เขา slow เราสามารถที่จะเพิ่มลดเม็ดบีดตรงนี้ได้นะครับ
จะเพิ่มลดเม็ดบีดตรงไหนนะครับ เราก็เลื่อนเส้นขาวๆไปตรงนั้น
เพิ่มเม็ดบีดอีกนะครับ
วิธีเพิ่มลดเม็ดบีดนะครับ เราก็เลื่อนเส้นขาวๆไปตรงนั้นนะครับ แล้วก็เพิ่มหรือลบได้เลยนะครับ
น้ำตกนะครับ สมมุติว่าเราเป็นภาพคนก็เหมือนกันนะครับ สมมติว่าเราวิ่งอยู่ช่วงไหนที่เราต้องการให้เป็นภาพ slow เราก็ slow ช่วงไหนที่จะให้ภาพเร็วก็ภาพเร็วนะครับ หรือช่วงไหนที่เราใช้ภาพปกติธรรมดานะครับ เราก็สามารถที่มาเลื่อนตรงนี้ได้นะครับ เราควรที่จะ slow ตอนที่เราเห็นน้ำมากกว่านะครับ ดังนั้นก็คือตรงนี้เห็นน้ำนะครับ เรายึดเส้นขาวนี้เป็นหลักนะครับ เห็นน้ำเราควรจะ slow นะครับ slow ปิดก่อน นี้นะครับก็เป็นป่าธรรมดาเราอาจจะขึ้นไปตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลื่อนมาดูนะครับ ถึงพื้นน้ำอีกนะครับ เราก็ slow อีก ผมเล่นใหม่นะครับผมเอาสีขาวมาตรงนี้เลยนะครับ เล่น เห็นไหมครับ เป็นภาพ slow นะครับ ภาพ slow ยัง slow อยู่นะครับ แล้วก็ค่อยขึ้นนะครับ พอช่วงที่เห็นน้ำเห็นไหมครับ ค่อยขึ้น อันนี้ก็คือความเร็วหน่อยนึง เพราะว่าไม่เห็นน้ำนะครับ พอเห็นน้ำอีกเราก็ทำเม็ดบีดให้เป็น slow อีก เห็นไหมครับทำเม็ดบีดให้เป็น slow อีก และเรายังสามารถที่จะเพิ่มตรงนี้ด้วยนะครับ ความ smooth ก็เหมือนเดิมนะครับ ปรับความเร็วและคุณภาพนะครับ เราสามารถปรับตรงนี้ได้ด้วยนะครับ สมมุติว่าผมผมไม่เอาแล้ว ผมเอาใหม่นะครับ หลังจากนั้นเราออกไปนะครับ เรากดตรงนี้นะครับออก
ถ้าเราจะแก้ไขในฟอร์มอัตโนมัติเยอะขนาดนั้นนะ เรามากำหนดเองเลยดีกว่านะครับ ผมลองแบบกระสุนให้ดูนะครับ กดเข้าไปเลยแล้วก็กดไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อแก้ไขนะครับ อันนี้นะครับ เมื่อเราเข้ามาตรงนี้แล้ว เห็นไหมครับ ตรงนี้เขาจะมีความระดับความเร็วคงที่นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ดิ่งลงนะครับ
นี้ หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ ก็คือค่าปกติความเร็วปกตินะครับ หลังจากนั้นเขาก็มา slow นะครับ แล้วก็ขึ้นไปอีก
แล้วหลังจากนั้นเขาก็ speed คงที่อีกนะครับ
ผมลองเล่นดูนะครับ เห็นไหมเร็ว แล้วก็ slow นะครับ ตรงนี้ slow
แล้วก็กลับขึ้นไปเร็วอีกครั้งหนึ่ง เราออกไปนะครับ
เราไม่ตั้งนะครับ หรือว่าเรามากำหนดเอง เราไปกดไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะแก้ไขเขาตั้งมานะครับ การกำหนดเองเขาตั้งมาเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ ก็คือความเร็วปกติก่อน สมมติว่าตอนแรกเราให้เลื่อน slow นะครับ แล้วเราสามารถเลื่อนเส้นขาวนี้ได้นะ พอตรงนี้เราใส่เม็ดบีดอีก นี่ใส่เม็ดบีดของเราเองเห็นไหมครับ แล้วตรงนี้เราใช้เร็วคือตามความต้องการของเราเลยนะครับ เราสามารถที่จะเลื่อนภาพดูตรงนี้ได้ตามความเหมาะสมเลยนะครับ ว่าช่วงไหนเราจะเร็วช่วงไหนเราจะช้าหรือช่วงไหนเราจะปกติเราก็ดูภาพแล้วก็ดูเส้นนี้นะครับ เราก็สามารถจะเลื่อนเส้นนี้มาดูนะครับ ว่าภาพไปถึงไหนแล้ว เราควรที่จะ slow หรือไม่หรือว่าปกติหรือว่าเร่งความเร็วนะครับ เราทำได้หมดนะครับนี่นะครับ เราก็ติ๊กถูกนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่เอานะครับ ไม่เอาเราก็มากดตรงนี้นะครับ ที่เราตั้งไว้เขาก็จะคืนค่าทั้งหมดนะครับ ทีนี้การตั้งค่านะครับ ให้เรามาคลิกตรงนี้ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วมาที่ความเร็ว ความเร็วก็อย่างที่บอกนะครับ แบ่งเป็นปกตินะครับ แบ่งเป็นโค้ง อันนี้ก็คือเร็วบ้างช้าบ้างนะครับ อันนี้คือปกติก็คือเราสามารถจะตั้งความความเร็วหรือว่าช้าด้วยตัวเองนะ และสามารถที่มาเพิ่มความ smooth ตรงนี้ได้นะครับนะครับ หรือโค้ง อันนี้ก็คือตรงนี้อัตโนมัตินะครับ และตรงนี้เราตั้งเองนะครับ เราอยากยกเลิกมายกเลิกตรงนี้นะครับ
คลิปนี้เป็นการตั้ง speed หรือว่า slow วิดีโอในการตัดต่อแอป Capcut นะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ